สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction กันนะครับผม เพลงนะครับผมที่ได้ยินตั้งแต่ตอนได้ยิน trailer นะครับผมของ Enchanté The Series นะครับ หรือใครคืออองชองเต ที่ตอนนั้นน่ะ ตอนได้ยินตอนตอนได้ยิน trailer อ่ะฟังไม่ออกจริงๆว่าเป็นเสียงใคร แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าเป็นเสียงของตะวันนะครับผมก็คือเตตะวันเป็นคนร้องเพลงนี้เองมากับเพลงที่ชื่อว่ายินดีที่รู้ใจนะครับ ก็เป็นการเล่นคำเนาะเพราะอองชองเตเนี่ยแปลว่ายินดีที่รู้จักหรือ nice to meet you เพราะฉะนั้นก็คือยินดีที่รู้ใจก็ยินดีรู้ใจ ยินดีรู้จักก็คือเล่นคำนะครับผมแล้วก็เพลงนี้ถูกแต่งโดย Third Tilly Bird นะครับแล้วก็มี Mechanic มาทำดนตรีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะน่าสนใจมาก ๆ เลยเพราะเราได้ยินเพลงของ Third Tilly Bird ไปแล้วใน เอฟ โฟร์ นะครับที่ร้องโดยฟลุกเนาะแล้วก็มีเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งนะครับที่เราจะได้ยินกัน ซึ่งทำนองของ Third Tilly Bird เนี่ยเขามีเสน่ห์ในการเขียนเพลงแล้วก็เขียนทำนองของเขาอยู่แล้ว มันจะมีความที่ขึ้นลงเพลงมันจะเหมือนกับต้องใช้เทคนิคเยอะประมาณนึงเลยแฮมว่ามันก็เป็นเพลงที่น่าจะเป็นบทพิสูจน์ตะวันเพลงหนึ่งเลยแหละว่าตะวันเนี่ยจะต้องพัฒนาฝีมือจากการร้องเพลงเพลงนี้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเพลงมันจะต้องมีลูกเล่นเยอะแน่นอนใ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 นดนตรีเนาะจริงๆแล้วเพลงเก็บความรู้สึกเก่งของตะวันก่อนนั้นเนี่ยก็ลูกเล่นเยอะแล้ว แล้วก็ใช้เวลาดีไซน์เยอะมากในแต่ละคำนะครับถ้าเราได้ฟังตอนที่เป็น เอ็ม วี เนี่ยหรือตอนที่เป็นซิงเกิลออกมาแล้วเนี่ยแต่ละคำแต่ละโน้ตคือถูกเรียบเรียงออกมาดีมากนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังเพลงนี้กันว่าพอเป็นเพลงยินดีที่รู้ใจในสไตล์เพลงของ Third Tilly Bird เนี่ยตะวันจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับที่แน่ๆเพลงนี้ประกอบซีรีส์นะครับผมก็ต้องมี เอ็ม วี ออกมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้ข่าวว่าเพลงนี้รีบทำกันมากนะครับเพราะว่าเหมือนเวลามันรัดเร่งรัดมากแล้วก็มีช่วงโควิดพอดีเนาะเพราะเพลงนี้รีบทำมาก ก็ลองฟังดูว่าจะเป็นยังไงคิดว่าตะวันน่าจะทำออกมาได้ดี เท่าที่แบบเวลาจำกัดเขาน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุด โอเคอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันครับผมกับเพลงยินดีที่รู้ใจนะครับผมหรืออองชองเตนะครับประกอบซีรีส์เรื่องใครคืออองชองเตครับอ่ะใครอองชองเตร้องโดยเตตะวันจ้ะไปไปฟังกันนะครับผมลูกชายนะครับร้องเพลงทั้งทีต้องฟังอืมเราได้ยินแค่ท่อนเล็กๆตอนที่ดู trailer เองนะยังไม่เคยฟังเต็มๆเลย
ตอนนี้ต้องมานั่งเสียดายที่ไม่ยอมบอกความในใจให้เธอรู้ แต่เธอรู้ไหมว่ามันไม่ง่ายที่ต้องเก็บซ่อนมันไม่ให้เธอได้รู้เพราะกลัวว่ามันจะทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไปจากเดิม
ฮะ ตะวันรับตำแหน่งอะไรเนี่ย
และฉันต้องเสียใจ แต่ตอนนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกฉันข้างใน
<laughs> ฟอนบุ๊กก็น่ารัก
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้
เออเดี๋ยวเพลงเก๋
รู้งี้น่าจะพูดว่ารักให้เธอรู้สักที ว่ามากมายเหลือเกินที่ฉันมีให้เธอ
เนื้อเพลงดีอ่ะ
อาจสายเกินที่เธอรู้ เพราะตัวฉันก็เพิ่งจะรู้จากใจตัวเอง
องชองเต
Enchanté Enchanté
สูตร เอ ดับเบิลยู ซี แน่นอนเลยสีครีมแบบเนี้ย
รู้ว่ามันจะทำให้เธอนั้นจากไปจากฉัน และฉันต้องเสียใจ แต่ตอนนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกฉันข้างใน รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้น่าจะพูดว่ารักให้เธอรู้สักที ว่ามากมายเหลือเกินที่ฉันมี เธอ หวังว่าคงไม่สายไป รักเท่าไรไม่สู้เธอรับรู้ ฉันก็น่าจะพูดว่ารักให้เธอรู้ข้างใน ว่ามันมีแค่เธอตั้งแต่วันแรกเจอ ขอบคุณเธอที่ทำให้รู้ ไม่อย่างนั้นก็คง
ลองไว้นะ
ไม่รู้จากใจตัวเอง Enchanté Enchanté
<laughs> เอ็นดู
โอบกอดเธอ
โรยกุหลาบ
เสมอ ไม่มีใครให้มันกับฉันได้เหมือนเธอ เธออาจไม่รับรักแต่ขอแค่เธอรับรู้ ก็พอแล้วไม่ต้องการอะไร รักเท่าไรไม่สู้เธอรับรู้
โอ้โหเท่านี้ที่สุดเลยอะ
ฉันก็น่าจะพูดว่ารัก
จังหวะการใช้เสียงแบบ
ให้เธอรู้ข้างใน ว่ามันมีแค่เธอตั้งแต่ วันแรกเจอ ขอบคุณเธอที่ทำให้รู้ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีวันรู้จากใจตัวเอง องชงเท
คือตะวันคือรับบทกามเทพหนึ่งอย่างนี้เหรอ
องชงเท
โอ้ไมเต โอ้ไมตะวัน <laughs> น่ารัก <laughs> ยินดีที่รู้ใจ อองชองเต อ่ะโอเค รีวิวแรกก่อนนะครับ เอ็ม วี น่ารักก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันเป็นเรื่องราวของตัวละครสองตัวเนาะ ก็คือตัวฟอสกับตัวบุ๊กคือตัวละครในเรื่องอองชองเตนั่นแหละ ที่ตัวเอกหรือตัวฟอสเนี่ยเขายังไม่เขารู้ใจตัวเอง เขาเพิ่งมารู้ใจตัวเองดีกว่า ในซีรีส์จะเป็นแบบนั้น แต่เขาอะพอรู้ใจตัวเองเขาก็ยังไม่กล้าบอกออกไป มันเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่ยังไม่กล้าบอกมากกว่า ตอนดู trailer ในหูเดาไปต่างๆนานานั้นเกินเรื่องมาก แต่ตอนนี้คือพอเข้าใจเรื่องแล้วมันน่าจะเกิดจากการที่เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เก็บความรักไว้และไม่กล้าบอกออกไป เพลงนี้น่าจะถ่ายทอดในของมุมของฟอสของตัวละครฟอสมากกว่านะ คือเพลงเนี่ยยินดีที่รู้ใจคือเหมือนกับในที่สุดฉันก็ได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าฉันรักเธอแล้วหาโอกาสที่จะพูดมันออกไปอะไรเงี้ยก็ตามเนื้อเพลง แต่เนื้อเพลงเนี่ย มันมีบางคำที่ได้ยินไม่เคลียร์ต้องมาเปิดเนื้อนิดนึงคือแบบ คือมันมีบางคำที่ไม่ค่อยมันร้องว่าอ๋อไม่อย่างนั้นก็คงไม่รู้จักใจตัวเองไม่อย่างนั้นอืม อ๋อโอเค ไม่สำคัญคือพวกคำหัวคำอ่ะคือคือคือรู้สึกว่าเพลงเพลงเนี่ยอ่ะเราได้ยินว่ามันใช้เวลาแบบไม่นานมากในการทำแล้วก็แบบมีความเร่งในการทำมากเงี้ยเข้าใจว่าตัวตะวันก็คงไม่มีเวลาที่จะดีไซน์ เสียงหรือเทคนิคอะไรมากมายเพราะว่าทำนองของเติร์ดอะเมื่อกี้ฟังเห็นไหมเราจะมีทั้งแบบมันเป็นเสียงสูงตั้งแต่ต้นเลยแบบตั้งแต่กลางถึงสูงอะแล้วมันจะแบบ มันไม่มันเป็นเสียงที่แบบมันเป็นมันเป็นลูกเล่นของคำแล้วก็เทคเสียงหรือ หรือเพลงที่ใช้เทคนิคร้องเยอะอะคือมันจะมีคำหัวคำท้ายที่แบบรู้งี้คือแบบมันเป็นแบบมันมีเทคนิคคำในการร้องเยอะคือคิดว่าตะวันคงไม่ได้มีเวลาในการดีไซน์ดีไซน์แต่ละคำเยอะอะเพราะฉะนั้นน้องก็จะร้องออกมาด้วย feeling จะเห็นความรู้สึกเลยว่าน้องใช้ feeling ในการร้องออกมามากพอสมควรแล้วน้องก็ใช้เหมือนกับเสียง head voice อะไม่ใช่เพราะไม่ใช่เสียงคือไม่ใช่เสียงของปกติของตะวันแน่นอนเพราะว่าถ้าเราไปฟังเพลงอย่าง พวกเออเก็บความรู้สึกเก่งเนี่ยมันน้องไม่ได้ใช้เสียงแบบนี้น้องจะใช้น้องจะใช้ head voice เหมือนกันแต่น้องก็ใช้เหมือนกับเสียงลมเสียงหลบเข้ามาช่วยด้วยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยน้องใช้ head voice เลยเลยไม่ค่อยไม่ค่อยดันลมออกมาช่วยอย่างเงี้ยก็เหมือนกับน้องต้องการจะใส่ feeling เข้าไปในเพลงอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเป็น เป็นเสียงช่องใหม่ๆแล้วก็เป็นเทคนิคใหม่ๆที่ตะวันเอามาใช้นะฮะก็ถือว่าฟังออกมาแล้วมันดูดีกับอารมณ์ของเพลงอะไรเงี้ยเออตรงนี้ก็ชื่นชมนะน้องรู้สึกว่าน้องพัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วรู้สึกว่า range เสียงของตะวันกว้างมากตะวันเคยร้องต่ำๆมาแล้วตอนนี้ก็มาร้องแบบสูงหมดเลยนี่คือสูงแบบสูงปี๊ดอะคือเพลงนี้ผู้หญิงน่าจะร้องเพราะเลยอะถ้าให้ผู้หญิงร้องอะ น่าจะเห็น cover ที่เป็นผู้หญิงร้องน่าจะเป็นเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเป็นผู้หญิงอะน่าจะเหมาะกับเสียงผู้หญิงเลยเพราะตะวันร้องไว้สูงมากเพลงนี้สูงมากแล้วก็ ทำนองสไตล์นึกถึงแบบเมื่อกี้ฟังก็นึกถึงถ้าเป็นเติร์ดทิลลี่เบิร์ดร้องก็จะเป็นก็ก็นึกออกอ่ะคือเติร์ดเติร์ดทิลลี่เบิร์ดก็ร้องสไตล์แบบนี้เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยตะวันเก่งมากนะที่แบบร้องเสียงเพลงที่สูงประมาณนี้ได้แล้วแล้วไม่ผิดเพี้ยนเลยเอาอยู่หมดเลยทุกโน้ตอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเก่งอ่ะ คือมันไม่มีตรงไหนที่น้องผิดคีย์เลยอ่ะคือแบบ คือน้องเอาอยู่ทุกโน้ตทุกคำเลยอะไรเงี้ยอืมแต่จะมีแค่พวกคำหัวหัวเพราะว่าน้องน่าจะใช้ head voice กับอารมณ์เยอะมันทำให้คำหัวหัวเหมือนกับเหมือนกับอาจจะอ้าปากไม่กว้างหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันมันพอเมื่อกี้ฟังแล้วเหมือนกับได้ยินบางคำมันแบบเหมือนจมไปกับเสียงเหมือนมันร้องรวบอะพอเมื่อกี้มาดูอ๋อเขาร้องว่าไม่อย่างนั้นเมื่อกี้ฟังเป็นเหมือนกับฟังเป็นคำอื่น อืม โอเคอุ้ยดีนะเรารู้สึกว่าโอเคเลยรู้สึกว่าสำหรับตะวันที่แบบมีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆแล้วว่าเพลงนี้ท้าทายตะวันมากแล้วก็ด้วยเวลาจำกัดแล้วว่าน้องทำออกมาขนาดนี้คือแบบเก่งมากแล้วแล้วเสียงน้องคือดีเลยนะ คือรู้สึกว่าแบบ ถ้าได้ยินเสียงของตะวันแบบเนี้ยไปประกอบในซีรีส์อะรู้สึกว่ามันจะทำให้เนื้อเนื้อเนื้อเรื่องของซีรีส์มันดูอบอุ่นและดูน่าสนใจขึ้นไปอีกอะ ในการฟังเสียงเพลงแบบนี้ แฮมว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันอีกรอบดีกว่าเมื่อกี้แฮมมัวแต่โฟกัสตัวที่เป็น เอ็ม วี มัวแต่ไปดูการเป็นกรรมเทศของเขาแล้วก็โปรยดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอไปฟังที่เป็นเนื้อเสียงจริงๆอีกทีนึงขอตั้งใจฟังเพลงอีกทีนึง ขอเปิดอีกรอบ รอบนี้จะไม่ดู เอ็ม วี จะจะขอโฟกัสที่เนื้อ
ตอนนี้ต้องมานั่งเสียดาย
อืม
ที่ไม่ยอมบอกความในใจให้เธอ รู้ แต่เธอรู้ไหมว่ามันไม่ง่าย ที่ต้องเก็บซ่อนมันไม่ให้เธอได้ รู้ เพราะรู้ว่ามันจะทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไปจากเดิม และฉันต้องเสียใจ
อืม
แต่ตอนนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกฉันข้างใน
โอ้ยเนื้อเพลงสวยมาก
รู้อะไรไม่สู้
รู้งี
รู้งี้
้
รู้งี้น่าจะพูดว่ารักให้เธอรู้สักที ว่ามากมายเหลือเกินที่ฉันมีให้เธอ อาจสายเกินที่จะรู้ เพราะตัวฉันก็เพิ่งจะรู้
จาก
จาก
ใจ
ใจตัวเอง
โอ้ท่อนนี้ดีอ่ะ
Enchanté
เหมือนกับอองชองเตอันนี้ไม่ได้ยินดีที่รู้จักนะเหมือนกับยินดีที่ได้รู้ใจตัวเองอ่ะ เหมือนคนพบแล้วอะไรเงี้ย
กลัวว่ามันจะทำให้เธอนั้นจากไปจากฉัน และฉันต้องเสียใจ แต่ตอนนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับ
เนี่ยมันไม่สำคัญ
ควา
เนี่ยน้องแบบ
มรู้สึกฉันข้างใน
เมื่อกี้ไม่ได้ยินคำนี้เหมือนกันตอนไม่สำคัญรอบแรกที่ฟังอ่ะ
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้น่าจะพูดว่ารักให้เธอรู้สักที ว่ามากมายเหลือเกินที่ฉันมี เธอ
ติดหูง่ายมาก
หวังว่าคงไม่สายไป รักเท่าไรไม่สู้เธอรับรู้ ฉันก็น่าจะพูดว่ารักให้เธอรู้ข้างใน ว่ามันมีแค่เธอตั้งแต่วันแรกเจอ ขอบคุณเธอที่ทำให้รู้ ไม่อย่างนั้นก็คง
เนี่ย มันไม่ได้ยินว่าไม่อย่างนั้น
ไม่รู้จากใจตัวเอง
อืม
Enchanté Enchanté โอบกอดเธอ
ท่อนนี้ดี
เสมอ
เพราะตะวันดันสูงขึ้นไปอีก
ไม่มีใครให้มันกับฉันได้เหมือนเธอ เธออาจไม่รับรักแต่ขอแค่เธอรับ ก็พอแล้วไม่ต้องการอะไร รักเท่าไรไม่สู้เธอรับรู้ ฉันก็น่าจะพูดว่ารักให้เธอรู้ข้างใน ว่ามันมีแค่เธอ
โอ้ยความหมายดี
ตั้งแต่วัน แรกเจอ
นี่ขนาดแต่งไม่นานนะเนี่ย
ขอบคุณเธอที่ทำให้รู้ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีวันรู้จากใจตัวเอง Enchanté
พอตั้งใจฟังแล้ว complete มาก
Enchanté
โอ้ย เมื่อกี้พยายามจะหลับตานึกภาพตามให้เป็นซีรีส์คือแบบได้ยินเพลงนี้คืออินแน่นอนอ่ะ เออพอพอตั้งใจฟังเนื้อไม่ดูภาพเลยนะ ฟังแต่เนื้อคือแบบ เนื้อดีมาก sound ดีมากแบบหลายๆอย่างดีมาก และมีเสียงเติร์ดแบบ น่าจะเป็นคอรัสด้วยอ่ะ อุ้ยเพราะเพลงนี้เพราะเลย เนื้อดี เดี๋ยวต้องมีคน cover เพลงนี้เยอะแน่ๆ เชื่อเลย เพราะว่า มันเพราะ อืม ตะวันก็ร้องไว้ดีมาก อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมตอนที่ดู trailer นึกฟังเสียงเขาไม่ออก เพราะว่าเขาอะปกติตะวันเวลาร้อง head voice หรือร้องเสียงสูงๆอะตะวันจะใช้ลมมาช่วย เพื่อให้เสียงมันชัดขึ้นอย่างเงี้ย แต่รอบเนี้ยเขาเปลี่ยนในการเขาใช้ head voice แต่เขาไม่ใช้เสียงลมช่วยเลย แทบไม่ได้ยินเสียงลมเลย ได้ยินเสียงลมเสียงหลบ ได้เสียงลมเสียงหลบมาช่วยแค่ตอนท่อนสุดท้ายท่อนเดียวเองอะตอนที่ดันขึ้นสูงอะ แต่ตอนตอนแรกๆคือไม่ใช้เลยคือใช้ head voice ล้วนๆเลยคือแบบคุณน้องเก่งมากนะ คือใช้เสียงแค่แบบช่วงหน้า อืม คือพอเวลาใช้ head voice อะเราจะไม่ได้อ้าเราจะอ้าปากกว้างไม่ค่อยได้ทำให้คำบางทีมันจะแบบเป็นในทางเชิงแต่มันเป็นเทคนิคของการใช้อารมณ์ในการในการร้องอะไรอย่างเงี้ย โหรู้สึกแบบ สุดๆอะรู้สึกว่าตะวันเขาในเวลาไม่กี่วันในการเตรียมตัวเพลงแล้วเขาก็ดีไซน์ออกมาแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ คิดว่าคิดว่านะ ถ้าได้ยินเพลงนี้ตะวันร้องสดๆนะ เขาต้องดีไซน์เพิ่มขึ้นแล้วมันต้องเพราะขึ้นไปอีก ชัวร์เพราะว่าเพลงเนี้ยถ้ามีเทคนิคอื่นๆ หรือเล่นลูกเล่นอื่นๆ หรือดีไซน์อื่นๆนะถ้าเขามีเวลาเล่นดีไซน์แต่ละคำแต่ละ word ให้มันแบบ เข้าถึงห้วงอารมณ์กว่านี้นะเขาโหเพราะโคตรเพราะกว่านี้อีกอะ คือตอนนี้เพราะแล้วเดี๋ยวเพราะไปกว่านี้ได้อีกอะคือมันแต่ละคำถ้าสมมติว่าเขาสามารถจะเล่นเบาเล่นหนักในแต่ละคำได้อีก ถ้าเขามีเวลาในการดีไซน์แบบเต็มๆนะ เพลงนี้จะเพราะขึ้นไปอีกอะอืม โหอยากดูร้องสดเลยอะ จะได้เห็นไหมมันจะติดเพลงประกอบของรายสัปดาห์ของไอ T-Pop Stage ได้ไปร้องเพลงร้องสดไหมรอเลยนะ เพลงนี้อยากฟังมาก อืม อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้รู้สึกว่าพอฟังเต็มๆเมื่อกี้ฟังแต่เสียงคือหูอิ่มอิ่มใจอ่ะรู้สึกแบบ ใจนึงก็แบบรู้สึกแบบภูมิใจว่ะตะวันแบบ อยู่มาถึงตรงนี้แล้วสุดยอดมากจากยุคเราตามตั้งแต่น้องไม่มีแบบน้องเขาไม่มีพื้นฐานในการร้องเพลงเลยแต่อยากร้องมาก สนใจในการร้องมากแล้วไปเรียนร้องเพลงอย่างจริงจังแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากเสียงสูงที่แข็งแรงแต่เสียงต่ำไม่ค่อยแข็งแรงพอมาร้องเพลงเก็บความรู้สึกเก่งก็ใช้เสียงต่ำได้แข็งแรงมาก แล้วพอมาตอนนี้รู้สึกเขาก็เสียงสูงที่แบบใน ใช้ feeling ใช้ head voice ได้ดีขึ้นเยอะรู้สึกแบบ โคตรภูมิใจอ่ะรู้สึกแบบ น้องเก่งน้องเก่งขึ้นเยอะมากๆสุด สำหรับเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด perfect ที่สุดแต่เรารู้สึกว่า ในเวลาที่มันจำกัดการเตรียมตัวแค่นี้รู้สึกว่าตะวันทำได้ดีมากแล้วอ่ะ อืม อยากดูเขาร้องสดเลยจริงๆรอไม่รู้จะได้ลองในนี้หรือเปล่านะใน อะไรนะ POLCA The Journey ไม่รู้จะได้จัดเมื่อไหร่ อืมอ่ะโอเคครับสำหรับอันนี้ตะวันนะครับเตตะวันผู้ร้องเพลงอองชองเตนะครับผมอ่ะจำง่ายดีเนาะก็เอาไว้ได้ยินเสียงน้องอีกทีตอนที่มันไปอยู่ในซีรีส์นะครับคิดว่ามันทำให้ซีรีส์ต้องสนุกแล้วก็ทำให้บรรยากาศของซีรีส์มันดีขึ้นมากแน่ๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเพราะเรื่องนี้เราไม่พลาด reaction อยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวไปเจอกันใน reaction ซีรีส์อองชองเตนะครับผมแน่นอนโอเคขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับอย่าลืมไปดูเพลงนี้และฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะครับผมช่วยเพิ่มยอดวิวให้น้องด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องเราไว้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook ใครไม่ซับโกรธแล้วนะไปแล้วนะครับวันนี้บ๊ายบาย